ผมกำลังพูดถึงศาสตร์ลับ ของการค้นพบวิชาโค้ช จากการ แสวงหาจากการ ค้นคว้า ตลอดเวลากว่า 30 ปีในชีวิตของผม เป็นศาสตร์ เร้นลับทางจิต ที่ถือว่าเป็นการอธิบาย ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ของ จิตวิญญาณในโลกยุคใหม่ เป็นการต่อยอด ของความรู้ ที่ทำให้เราสามารถถอดรหัสลับของจิตใต้สำนึก ซึ่งมันคือวิชา ของการค้นพบศักยภาพเร้นลับของมนุษย์ทุกคน ที่เราสามารถที่จะปลดล็อกตัวเอง สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจาก ความเชื่อเก่า ออกจากความรู้สึกผิด หรืออาจจะเป็นความรู้สึก เจ็บปวด จนลืมไปว่าทุกครั้งที่เราล้มเหลวทุกครั้งที่เราเจอกับบททดสอบ มันคือหนทาง ที่จะทำให้เรา ก้าวข้าม ความผิดพลาด ไปสู่ความสำเร็จหรือสิ่งที่เหนือกว่า ผมเคยพูดเสมอว่า จะล้มเหลวสัก10 ครั้ง100 ครั้ง 1,000 ครั้ง10,000 ครั้งแสนครั้งหรือเป็นล้านล้านครั้งก็ไม่สำคัญว่า ก็ไม่สำคัญเท่ากับความสำเร็จเพียงครั้งเดียวเท่านั้น วิชาสุดยอดของการโค้ช